และหลายคนคงได้เคยนั่งสมาธิมาแล้วสักครั้งในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิในวัด การนั่งสมาธิเพื่อสงบสติอารมณ์ หรือการโดนครูวิชาพุทธศาสนาสั่งให้นั่งสมาธิก่อนเข้าเรียน แล้วทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าการนั่งสมาธินั้นมีประโยชน์อย่างไร การนั่งสมาธินะครับทำให้ร่างกายมีสภาวะเหมือนก่อนจะหลับแต่ไม่ได้หลับ ทำให้มีสติรู้ตัวอยู่เสมอ และทำให้จิตใจสดชื่นแจ่มใส สมาธินะครับยังช่วยขจัดความขัดแย้งในจิตใจ ทำให้ใจอยู่นิ่งท่ามกลางความสับสนว่าจะเอาอย่างไรดี เมื่ออยู่นิ่งแล้วก็จะทำให้เข้าใจสถานการณ์ในเรื่องราวต่างๆได้ดีขึ้น ยอมรับมันด้วยความสงบและมีความสุขมากขึ้น และเป็นเหตุผลที่ทำให้แพทย์แห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเข้าใจว่าทำไมมนุษย์นั้นถึงนั่งสมาธิมาหลายพันปีแล้ว ซึ่งแพทย์นะครับก็แนะนำให้คนไข้นะครับนั่งสมาธิเป็นประจำและสม่ำเสมอมากขึ้น เพราะผลการทดลองทางวิทยาศาสตร์จากการสแกนคลื่นสมองนะครับพบว่าสมองจะมีระบบปิดกั้นเรื่องราวต่างๆไม่ให้เข้ามาและไม่ส่งเรื่องเข้าไปย่อยในส่วนลึกของเนื้อสมองอย่างเคย ทำให้ระบบลิมบิกนะครับซึ่งเป็นส่วนควบคุมด้านอารมณ์และความทรงจำนะครับดีขึ้น ทำให้อัตราการเต้นของหัวใจลมหายใจและการเผาผลาญในร่างกายนั้นเป็นปกติ สมาธินะครับช่วยทำให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันได้มากขึ้นและทำให้มีความสุขมากขึ้น รู้ตัวมากขึ้นมองเห็นสิ่งต่างๆมากขึ้นพัฒนาบุคลิกภาพให้สง่างามและดูมีอำนาจมากขึ้นมองเห็นตัวเองได้มากขึ้นและรู้ว่าควรแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองได้อย่างไร เพียงแค่นั่งเงียบและทำให้จิตใจสงบเท่านั้น ซึ่งผมก็อยากให้ทุกคนนะครับลองนั่งสมาธิในแต่ละวันก่อนเริ่มทำกิจกรรมต่างๆนะครับ